นี่คือมีดพับที่จุดหมุนเนี่ยเป็นแหวนแบบพลาสติก และนี่คือมีดพับที่ใช้ลูกปืนแบบเซรามิก ball bearing จะเห็นได้ชัดนะครับว่าจุดหมุนที่เป็นลูกปืนแบบเซรามิกเนี่ยจะมีความลื่นกว่า อันนี้ผมไม่ได้คลายสกรูให้หลวมนะครับ ตัวใบมีดเนี่ยยังมีความแน่นอยู่ และจุด center เนี่ยก็อยู่ตรงกลางครับ นี่คือมีดพับจากแบรนด์ Petrified Fish PFB02 โลโก้ ส่วนใครที่เข้าไปดูตะกร้าหน้าโปรไฟล์ผมเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาตัวเนี่ยมันใกล้เคียงกับ PF818 คำถามคือ และตัวไหนดีกว่ากันใช่ไหมครับสองรุ่นเนี่ยจะมี 2 อย่างที่เหมือนกัน คือวัสดุใบมีดเป็นเหล็ก D2 และด้ามจับเป็น G10 ต่างกันที่ว่า 818 จุดหมุนจะเป็นลูกปืนแบบ ball bearing ที่เป็น stainless steel ส่วน PFB02 จะเป็นลูกปืนแบบเซรามิก ball bearing ลูกปืนสแตนเลสแข็งแรงกว่าครับ แต่ไม่ลื่นเท่าเซรามิก และมีโอกาสเกิดสนิมได้ แต่ถ้าเป็นลูกปืนแบบเซรามิกจะกันสนิมได้ 100%และมีความลื่นกว่าลูกปืนแบบสแตนเลส ส่วนตัวผมชอบดีไซน์ของ PFB02 ครับ ด้วยด้ามจับที่มีความใหญ่และมีความเหลี่ยมทำให้จับได้กระชับมือและ control ดีกว่า และใบมีดที่ยาว 3.7 นิ้ว กับรูร้อยเชือก lanyard ที่โคตรใหญ่ทำให้สะดวกเวลาใส่เชือก lanyard จะมีใบเงินผิวซาติน ด้ามสีเขียวและด้ามสีเทา ส่วนใบดำจะมีแค่ด้ามดำครับ สั่งซื้อได้ที่ Line @KLNMD มีแอดนำหน้า